สวัสดีค่ะ เรียนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ข้าพเจ้านางสาวสุคนธ์ชูน้อย ตำแหน่งศึกษานิเทศก์ชำนาญการ ขออนุญาตรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่หนึ่ง ตำแหน่งศึกษานิเทศก์ชำนาญการดังนี้ค่ะ ในการประเมินผล การปฏิบัติงานในครั้งนี้มีองค์ประกอบด้วยกันสามองค์ประกอบดังนี้นะคะ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สำหรับองค์ประกอบที่หนึ่งนะคะ ในการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งศึกษานิเทศก์ด้านการนิเทศทางการศึกษา ซึ่งมีประเด็นการประเมินจำนวนทั้งสิ้น เจ็ด ประเด็นนะคะ ตั้งแต่ออกแบบคัดสรรผลงานนะคะ คัดสรรสื่อนวัตกรรมนะคะ ปฏิบัติการนิเทศ พัฒนางานวิชาการ ประสานงานนะคะ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษารวมถึงการจัดทำรายงานผลการนิเทศนะคะ ซึ่งในประเด็นด้านการนิเทศทางการศึกษานะคะ ข้าพเจ้านางสาวสุคนธ์ชูน้อยนะคะ รับผิดชอบการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยนะคะ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดังนั้นข้าพเจ้าจึงได้ดำเนินการนะคะ ด้านการนิเทศการศึกษาด้วยการออกแบบนะคะ จัดทำแผนการนิเทศ การจัดการศึกษาในระดับปฐมวัย ด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ นะคะ ของสำนักงานเขต ซึ่งมีสี่ขั้นตอนตั้งแต่การวางแผนนะคะ การปฏิบัติการนิเทศนะคะ การตรวจสอบนะคะ และก็การปรับปรุงนะคะ รายงานต่างๆนะคะ เพื่อให้การนิเทศการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยของสำนักงานเขตพื้นที่เป็นไปในทางทิศเดียวทิศทางเดียวกันนะคะ แต่เนื่องจากสถานการณ์ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ โรงเรียนในสังกัด ในสังกัดสำนักงานเขตนะคะ จัดการศึกษาแบบออนไลน์ และก็ on hand นะคะ จึงไม่สามารถดำเนินการนิเทศแบบเยี่ยมชั้นเรียนได้ ข้าพเจ้าจึงได้ดำเนินการออกแบบและนิเทศออนไลน์นะคะ เพื่อให้การจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ซึ่งหากเมื่อโรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าพเจ้าก็จะได้ดำเนินการนิเทศนะคะ การจัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัยอย่างเต็มรูปแบบนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่นะคะ สามารถขับเคลื่อนการจัดการศึกษาการศึกษาปฐมวัยนะคะ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และก็ให้โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งนะคะ ดำเนินการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยนะคะ ด้วยนวัตกรรมทางการศึกษาในระดับปฐมวัย ซึ่งสำนักงานเขตของเรานะคะ ดำเนินการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยด้วยนวัตกรรมนะคะ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ สเต็มศึกษานะคะ วิทยาการคำนวณ และก็การจัดการศึกษาแบบไฮสโคปนะคะ เพื่อให้บรรลุผลตามจุดมุ่งหมายในหลักสูตร การศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบ นะคะ ในด้านองค์ประกอบที่หนึ่งด้านที่สองนะคะด้านการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาตั้งแต่ขั้นวางแผนนะคะการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษาการติดตามและการจัดทำรายงานสารสนเทศนะคะข้าพเจ้าก็ได้ดำเนินการเตรียมนะคะสำรวจความต้องการของคุณครูนะคะในการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยนะคะด้วยนวัตกรรมปฐมวัยนะคะและก็รวบรวมรายงานสรุปผลนะคะข้อมูลการจัดการศึกษาด้วยนวัตกรรมดังกล่าวทั้งสี่นวัตกรรมนะคะเพื่อหาทางช่วยเหลือหรือสนับสนุนให้ครูครูได้ได้จัดการศึกษาให้ได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะนักเรียนได้มีพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัยนะคะรวมทั้งนี้นะคะหากเมื่อโรงเรียนได้ดำเนินการในระดับ มีการพัฒนาในระดับหนึ่งแล้วนะคะข้าพเจ้าก็อยากเชิญชวนนะคะให้โรงเรียนนะคะผู้บริหารนะคะได้มีการส่วนร่วมนะคะสร้างชุมชนการเรียนรู้ พี แอล ซี อาจจะตั้งเป็นศูนย์บ้านวิทยาศาสตร์น้อยนะคะศูนย์สเต็มนะคะศูนย์วิทยาการคำนวณนะคะศูนย์ไฮสโคปนะคะเพื่อได้คุณครูได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะหานวัตกรรมหรือแนวทางในการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยนะคะหาแนวทางในการนิเทศติดตามการจัดการศึกษาปฐมวัยนะคะเพื่อพัฒนาคุณครูปฐมวัยให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะและก็เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนานะคะมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัยนะคะ ในส่วนของมาตรฐานการปฏิบัติตนและวิชาชีพนะคะในด้านการพัฒนาตนเองนะคะการเข้าไปมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านวิชาชีพนะคะการนำความรู้ความสามารถทักษะมาพัฒนางานวิชาชีพนะคะรวมถึงการเผยแพร่ความรู้ด้านการนิเทศการจัดการศึกษานะคะข้าพเจ้าก็ได้ดำเนินการนะคะพัฒนาตนเองศึกษาความรู้นะคะการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะคะหาความรู้เพิ่มเติมทั้งในส่วนของการพัฒนาศึกษานิเทศนะคะเพื่อพัฒนาวิชาชีพศึกษานิเทศและก็พัฒนาในด้านการจัดการศึกษาปฐมวัยนะคะผ่านการเข้ารับการอบรมผ่านหลักสูตรต่างๆแบบออนไลน์นะคะยกตัวอย่างเช่นหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งศึกษานิเทศนะคะหลักสูตรความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะหลักสูตรอบรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมปฐมวัยนะคะอบรมหลักสูตรสเต็มศึกษาระดับปฐมวัยนะคะอบรมหลักสูตรวิทยาการคำนวณนะคะ ซึ่งนอกจากนี้ข้าพเจ้านั้นได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะตามภาษาพี่น้องชาวศึกษานิเทศครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สี่โดยสมาคมศึกษานิเทศแห่งประเทศไทยนะคะเพื่อนำความรู้ นะคะมาพัฒนาตนเองและก็พัฒนางานที่รับผิดชอบก็คือการจัดการศึกษาปฐมวัยให้มีประสิทธิภาพนะคะตัวอย่างในการพัฒนาตนเองนะคะได้แก่ตัวอย่างเกียรติบัตรที่เข้าร่วมกับการอบรมต่างๆนะคะทั้งการอบรมพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มสมรรถนะวิชาชีพศึกษานิเทศนะคะและก็การพัฒนาตนเองนะคะในส่วนของ นำความรู้มาพัฒนาคุณครูนะคะให้จัดการเรียนรู้หรือการจัดการศึกษาการศึกษาระดับปฐมวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ผลการปฏิบัติงานด้านประเด็นการท้าทายที่ข้าพเจ้าได้วางแผนไว้นะคะเพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยก็คือเรื่องการพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามแนวทางบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยสำหรับคุณครูปฐมวัยนะคะเพื่อให้คุณครูได้นำความรู้เทคนิคการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยนำความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะมาจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนะคะเพื่อให้เด็กได้มีทักษะนะคะด้านด้านวิทยาศาสตร์ฝึกเป็นคนสังเกตฝึกเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้เด็กได้มีพัฒนาการได้เหมาะสมกับวัยส่งเสริมสติปัญญานะคะคุณภาพด้านสติปัญญาของเด็กให้มีค่า พัฒนาด้านสติปัญญาให้สูงยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนองค์ประกอบที่สองการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการด้านวิชาการหรือการการศึกษานะคะความสำเร็จที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชานะคะข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชานะคะให้เขียนบทความทางวิชาการเทคนิคการนิเทศการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ เข้าร่วมการปฏิบัติงานให้คำสั่งตามที่ได้รับมอบหมายต่างๆของสำนักงานเขตนะคะจัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินโครงการของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะรายงานการนิเทศรายงานการปฏิบัติงานการนิเทศต่างๆนะคะซึ่งดูได้จากเอกสารนะคะรายงานทางด้านวิชาการนะคะรายงานสรุปโครงการต่างๆนะคะจดหมายข่าวต่างๆที่ข้าพเจ้าไปร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่นะคะ ในส่วนขององค์ประกอบที่สามนะคะการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมทางด้านวิชาชีพนะคะซึ่งประเด็นในการประเมินก็มีตั้งแต่ การยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ความซื่อสัตย์สุจริตความกล้าคิดกล้าแสดงออกการมีจิตสาธารณะนะคะการมุ่งมั่นพัฒนาตนเองมุ่งมั่นพัฒนางานนะคะปฏิบัติตนเป็น เป็นแบบอย่างที่ดีนะการมีคุณธรรมจริยธรรมไม่เลือกปฏิบัตินะคะการเคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์การยึดถือและปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพศึกษานิเทศรวมถึงการมีวินัยและก็รักษาวินัยซึ่งข้าพเจ้าได้ดำเนินการ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของข้าราชการที่ดีนะคะโดยการ ปฏิบัติตนตาม ระเบียบปฏิบัติราชการนะคะแต่งกายด้วยชุดข้าราชการในทุกวันจันทร์นะคะรวมถึงแต่งกายเหมาะสมด้วยชุดผ้าไทยในวันอื่นๆนะคะยึดมั่นในหลัก สถาบันหลักของประเทศตั้งแต่สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และระบอบประชาธิปไตยนะคะเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาทุกครั้งนะคะมีความซื่อสัตย์สุจริตมุ่งมั่นพัฒนางานด้วยความ รับผิดชอบนะคะเมื่อผู้ บริหารหรือผู้บังคับบัญชามอบหมายก็สามารถปฏิบัติงานได้ อย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถนะคะ มีระเบียบวินัยนะคะ มีความมุ่งมั่นพัฒนางานให้ประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่ของเราเนี่ยค่ะได้สามารถขับเคลื่อนการจัดการศึกษาปฐมวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะสำนักงานเขตก็มีบุคลากรที่มี คุณภาพนะคะ ได้รับการพัฒนาพัฒนาตนเองนะคะ มีจำนวนชั่วโมง พัฒนาประมาณ หกสิบ ชั่วโมงนะคะ และข้าพเจ้าได้พัฒนางานที่รับผิดชอบตาม ว PA นะคะ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นำความรู้จากการอบรมต่างๆนะคะมาเผยแพร่ให้บริการทางด้านวิชาการแก่ครูปฐมวัยนะคะ ผู้บริหารสถานศึกษาและผู้ที่สนใจนะคะ ผ่านกลุ่มไลน์ครูปฐมวัยนะคะ และห้องเรียนศึกษานิเทศออนไลน์ศน.สุคนธ์ค่ะ ก็ขอ นำเรียนการปฏิบัติงานในครั้งนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณและขอสวัสดีค่ะ